หวีไดร์เลอซาช่า LUXE HYBRID Styling
สวัสดีค่ะ pikulham นะคะ คลิปนี้เราจะมาเป่าผมนะคะ คือไม่ได้เป่าธรรมดาทุกคนจะมารีวิว อย่างที่เพื่อนๆเห็นที่หน้าปกคลิปเลยนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงหวีไดร์ของ LESASHA นะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยพิกุลรีวิวไดร์ไปนะเพื่อนๆกลับไปดูได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ หวีไดร์เหมาะสำหรับคนที่อยากจัดทรงให้เร็วๆนะคะ เป่าด้วยผมหมาดๆเป่าด้วยแห้งด้วยจัดทรงด้วยทีเดียวเลยนะคะ ทุกคน อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงก่อนอื่นเราไปดูก่อนเลยค่ะว่าหวีไดร์ตัวนี้มีคุณสมบัติยังไงบ้าง แล้วก็รูปร่างภายนอกเขาเป็นยังไงไปดูกันเลย
ตัวนี้นะคะทุกคนเขาจะมีฟังก์ชันไฮบริดที่อยู่ในหวีจัดแต่งทรงผมค่ะ ก็คือจะมีสีแดงกับสีฟ้า ตัวสีแดงเนี่ยจะเป็นอินฟราเรดที่จะทำให้ผมเราแห้งไวไม่ทำร้ายหนังศีรษะค่ะ และสีฟ้าเนี่ยจะเป็นการลดไฟฟ้าสถิตนะคะ ที่ไม่ให้ผมชี้ฟูเนาะ นอกจากนั้นเขาก็จะมี Tourmaline Argan Oil นะคะ ที่จะทำให้ผมเงาด้วยค่ะ เวลาปรับก็ปรับได้แบบนี้เลย ตัวนี้รับประกัน 2 ปีมีเคาน์เตอร์ทั่วประเทศไทยด้วยนะมาเป่าผมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นฟังก์ชันไฮบริดคือการใช้ไดร์ด้วยลมร้อน แล้วก็มีการให้ความร้อนจากอินฟราเรดที่จะทำให้ผมเราแห้งเร็วยิ่งขึ้นค่ะ โหมดนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งผมแห้งผมเปียกหมาดๆเลยนะคะ ตัวสีแดงๆก็จะเป็นแสงอินฟราเรดที่จะแทรกซึมเข้าไปในแกนเส้นผมของเราค่ะ เขาจะช่วยกระจายความร้อนให้ทั่วถึง และรู้ไหมว่าอินฟราเรดเนี่ยเขาจะช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้ผมด้วยค่ะ บอกเลยว่าลดการเกิดรังแคได้ด้วยนะยังไม่หมดเท่านั้นค่ะทุกคน คือที่บอกไปเนาะว่ามันจะมีแสงสีฟ้าด้วย ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นแสงที่บอกว่าหวีกำลังปล่อยไอออนประจุลบค่ะ ไอออนประจุลบอันนี้มีมากกว่า 20 ล้านตัวเลยนะ เขาจะช่วยเรื่องการลดไฟฟ้าสถิต ลดผมชี้ฟูค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังช่วยเคลือบเกล็ดผมและล็อกความชุ่มชื้นให้ผมด้วย ทำให้ผมดูสุขภาพดีมีวอลลุ่มค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนพิกุลก็เป่าผมเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็จะเห็นได้เลยเนาะระหว่างที่ผมหมาดมาจนผมแห้งแล้วก็จัดทรงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยคนพิกุลก็รีวิวคุณน้องคนนี้เขาเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าเวลาใช้เนี่ยใช้ง่ายมากน้ำหนักเบานะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเคยเห็นแบบไดร์ที่มันหนักๆอ่ะอันนี้ไม่เลยนะ น้ำหนักเบาคือเวลาที่เราทำแบบนี้มันไม่เมื่อยนะทุกคนเราสามารถทำจนแบบรอบหัวทำจนเสร็จก็คือยังไม่เมื่อยแขนนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะทุกคนคือสายไฟของเขาค่ะ เพราะว่าสายไฟเขาหมุนได้แบบนี้เห็นไหมมันหมุนได้รอบเลยเวลาที่เราแบบจะหมุนทำฝั่งนี้จะหมุนทำฝั่งนี้ มันก็แบบสะดวกนะคะ ไม่ได้พันตัวไม่ได้อะไรนะ ถือว่าดีมากๆนะคะ ในจุดนี้ หลังจากที่เราใช้เสร็จนะคะ ปิดถอดปลั๊กแล้วก็เก็บได้ตามปกติเลยตัวนี้ไม่ร้อนนะคะ หวีผมตอนผมเปียกมันจะร่วงไหมก็คือเราควรหวีตอนผมหมาดแล้วก็หวีตรงที่มันไม่ได้แบบพันกันมากประมาณนี้นะคะ ที่ชอบมากๆของตัวนี้นะคะ เพราะว่าเขาใช้กับคนผมสั้นได้ง่ายค่ะ คือพี่กุลเป็นคนผมสั้นเนาะถ้าเกิดสมมติว่าไดร์มันใหญ่ไปแล้วมันใช้ยากอะพี่กุลจะใช้ยากมากเลย แต่พอเนี้ยพี่กุลผมสั้นพี่กุลก็สามารถแบบเนี้ยใส่อย่างเงี้ยแล้วค่อยๆเลื่อนได้เลยทุกคนดูนะ อันนี้คือยังไม่ได้เปิดเครื่องนะคะทุกคน เพราะว่าอยากทำให้ดูว่าเนี่ยเราสามารถจับเป็นช่อแล้วก็สามารถใช้หวีสอดเข้าไปด้านในแล้วก็รูดอย่างนี้ได้เลย แล้วเราอาจจะเน้นปลายให้มันงุ้มเข้านิดนึงนะคะสำหรับคนผมยาวเนี่ยพี่กุลว่ายิ่งทำง่าย เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะหวีจากล่างหูตรงนี้เนาะ
แล้วก็ประมาณหน้าอกตรงนี้ใช่ไหมคะ
ก็จะหวีลักษณะนี้ อันนี้คือแบบว่าจินตนาการถ้าพี่กุลผมยาวนะ ก็จะหวีเฉพาะปลายอย่างนี้แล้วก็ลงมาชึบ <laughs> ประมาณนี้นะคะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมีคำถามสามารถพิมพ์ถามไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่กุลจะเข้ามาตอบนะ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้มารีวิวใหม่ อยากให้รีวิวอะไรก็บอกเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย